ขายสดทั้งวันเลยวันนี้นี่สวัสดีครับ
ครับ
นะมาจากจันทบุรี
ครับ
ว่าไงนะมาคนละจังหวัดได้เนี่ยนะ
อ้าว
ครับมาคนมาคนจังหวัดมาซื้อรถอยู่นี่รถรถอยู่นี่รถดี
นั่นน่ะ
อืมพวก
รถดีมีคุณภาพ
พวก
ครับ <laughs> วันนี้มาซื้อเงินสดเลยครับ
อ้าว
นี่ ของแท้ของแท้
คันในย่องเนาะ
ครับ
ซื้อกันสดเลยเอารุ่นไหน
ซื้อเงินสดเลยเอา
พี่ชายรุ่นไหน
ฮอนด้าแจ๊สครับผม
แจ๊สจี
ฮอนด้าแจ๊ส
ฮอนด้าแจ๊สครับสีขาวตัวท็อปเลย
เคสีขาว โอ
สวย้มาก
พี่น้องเอาไปเด้อแจ๊ส
ครับ
จี เค ที่ลงคลิปแบบเจ้าประธานอีกแล้วเด้อล้อคัน
ครับ
อ่า
ใหม่เด้อ
ครับตัวสวยมากมีเบาะหนังมีได้ล้อแม็กอย่างสวยเลยครับ
อื
นี่
ถูกใจ
มคันในย่องนี้เนาะ
ครับ
ลองขับยังไปลองขับยัง
ลองลองขับออกมาแล้วครับนิ่งมากครับผม
อ่า นี่
อืม
พวงมาลัยตรงกับล้อมากครับ
โอ้ยมันโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ไปลองมาหมาดๆเลยครับ
นี่วางวางจองอะไรเซล
ห้าพันบาท
อ่ารับวันไหนพี่ชาย
รับสิ้นเดือนครับผมสิ้นเดือนนี้
รับสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวเอาไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
ครับ
มาส่งหรือมา
นะ
สิ้นเดือนนี้
ให้เอาไปส่งให้
ก็เดี๋ยวเอาไปส่งให้เลยครับผม
อ่าบ่ต้องเดิน่ทางมาแล้ว
เน
ครับ
เออเมียนเมียน
ผู้ใดใส่นี่ใส่นี่ผู้นี้ผู้นี้
ลูกลูกชายครับ
อ๋อลูกชายใส่นะ
ลูกชายใส่
ครับลูกชาย
โอ้มีแต่พ่อกับตันยูเดี๋ยวช่วงช่วงนี้มีแต่พ่อกับแม่ตันยูก็งงเหือนเลยเว้ย คนนี้ก็มาซื้อให้ลูกคนนี้ก็มาซื้อให้
เงินเงินเก็บน้อง
อ๋อ
ครับ
น้องน้องมาไม่ได้
อ๋อ
มาไม่ได้ครับอยู่ตัดสินใจให้มาดูรถให้ลูก
เอาพ่อ พ่อแม่ที่ดูคลิปอยู่
อืม
ครับ
นะครับมีแต่พ่อแม่กับตันยูช่วงนี้
อ่า ทำเป็นตัวอย่างอ่า
เราเป็นตัวอย่าง
อ่าทำเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกคนจะซื้อก็บอกเดี๋ยวจะบอกต่อๆ
เพราะ
พาพาอ่าแนะนำมาด้วยนะแนะนำมาด้วยนะ
ไปจะมาซื้อที่ร้านนี้แหละครับผม ครับ
เออแนะนำมาเยอะ
รถร้านนี้ดีมาก
อ่า
ๆนี่
ดีมาก
ว่าแต่เป็นขยันย่องเถอะเว้ย
ดีดีคือดีครับผมลองมาแล้ว
ฮะ สองสองแนะนำสองสองเลย แบ่งเดี๋ยวไปแบ่งกันเดี๋ยวไปแบ่งกันการแนะนำเดี๋ยวแบ่งกัน
อ่า
สองสอง อ่า น่า เดี๋ยวพามาอีกพามาอีกพี่ชายแกจะพามาอีกพามาอีกหลายๆคนนะ
ครับครับครับผมพามาเดี๋ยวจะพามาอีกเพราะว่าออกรถร้านนี้ไม่ผิดหวัง
อ่า
นี่
ครับ
นี่ขนาดยังไม่ออกนะ
ก็ไปลองไปลองแล้วไม่ผิดหวัง
นี่ขนาดแค่จองนะ เออ นี่ขนาดแค่จอง
ครับ มาเห็นแล้วถูกใจจองเลยเอาเลยครับผม
นี่ไม่พูด
ของดี
ไม่พูดเยอะเจ็บคอไม่ต้องดูเยอะ
ของดีไม่ต้องดูเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องดูเยอะของดีดู ดูถูกใจเอาเลยครับ
นี่
สุดยอดอีหลีวะ
โอเคขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเติมน้ำมันให้เต็มถังเดี๋ยวไปส่งให้อีก
ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ขอบคุณครับผมดีมากใจดีมากเลยครับร้านนี้
ด้วย เดี๋ยววันรับรถเดี๋ยวมีของแถมให้อีก
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
นะจันจากจันทบุรีนะครับวันนี้ซื้อสดทั้งวันเลย นะอันนี้เดี๋ยวเคสนี้มาจากชัยภูมิ
อ่า
เคสนั้นมาจากขอนแก่นเดี๋ยวไปคุยกันต่อนะครับ
ครับ นี่ครับ
โอเคครับจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเชิญครับยินดีให้บริการวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ